สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธี เย็บซิปนะคะ เป็นซิปธรรมดานะคะเนาะก็เป็นแบบรูดลงแล้วก็รูดขึ้นแบบนี้ได้นะคะเนาะก็เป็นซิปธรรมดานะคะสำหรับกระโปรงนักเรียนนะคะกระโปรงนักเรียนเราก็จะมาเปลี่ยนซิปให้ดูนะคะเนาะหลังจากที่ซิปเก่าซิปเดิมของเขาเนาะมีเอ่อมันเสียนะคะ ก็ต้องเลาะออกนะคะเลาะออกให้หมดเลยนะคะ ทุกคน ช่างมือใหม่นะคะ หรือว่าแม่บ้านนะคะเนาะอยากจะ ทำเองนะคะ ไม่เสียเงินไปจ้างช่างเนาะก็ลองวิธีนี้นะคะนะก็นำเอาซิปนะคะ เอาอันเก่าออกแล้วก็นำซิปใหม่มานะคะ ใช้ซิปเนาะประมาณแปดนิ้วนะคะ อ่ากลัดตรงนี้ไว้นะคะ ทุกคนนะข้างหนึ่งจะเย็บเล็กนิดเดียวนะคะ เราก็จะเย็บด้วยตีนผีนะคะ ตีนผีติดซิปนะคะ เราก็อ่าเป็นตีนผีข้างเดียวนะคะนะสำหรับติดซิปไร้รอยก็ได้ซิปธรรมดาก็ได้นะคะ ตัวนี้เนาะ อ่าเราก็หมุนเข้าไปนะคะ เอาตีนผีตัวเดิมออกแล้วก็หมุนตีนผีข้างเดียวเข้าไปนะคะ แล้วก็เราจะเย็บนะคะตรงก้นซิปก่อนนะคะ ตรงก้นซิปตรงนี้นะคะ เราก็จะ เย็บคิ้วเล็กๆนะคะนะคิ้วเล็กๆก่อนหนึ่งเส้นนะคะเนาะ ก็วางนะคะ วางเวลาวางก็ ให้ให้เขาหลบหลบหัวนิดนึงนะคะ หลบหัวที่สีเงินเงินนะคะเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่มีตีนผีข้างเดียวนะคะ ก็สามารถใช้กระดาษแบบนี้ได้นะคะ กระดาษรองเนาะ กระดาษรองตรงนี้นะคะ ใช้ตีนผีธรรมดานะคะ ก็จะใช้กระดาษเนาะโดยการนำกระดาษมาวางแล้วก็เดินนะคะ เดินเลาะตามเส้นตรงของกระดาษนะคะเนาะ แต่ถ้าเรามีตีนผีนะคะ ตีนผีติดซิปข้างเดียวเนาะเราก็สามารถที่จะเย็บแบบนี้ได้นะคะนะ ก็จะง่ายขึ้นมานิดนึงนะคะเนาะ อ่าเราก็เย็บนะคะ เย็บซิปอ่าให้เขาชิด อ่าชิดนิดนึงนะคะ ให้ให้ห่างจากตัวซิปจริงๆก็ประมาณสองมิลนะคะ อ่าตีนผีข้างเดียวนะคะ แบบนี้เนาะจะง่ายนะคะนะ อ่าเราก็เย็บไปแล้วก็อ่าส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะอ่าเย็บใหญ่นะคะ ให้ให้ปิดนะคะ ปิดซิปเนาะ อ่าตัวนี้นะคะ เราก็จะให้ปิดซิปนะ อ่าแบบนี้นะคะ เราก็จับนะคะ ตรงก้นซิปนะคะ ให้เขาเรียบนะคะเนาะอย่าให้เป็นกองนะคะ จับแล้วก็ใช้เข็มเนาไว้ก่อนนะคะ กัดไว้นะ อ่าจากนั้นนะคะ เราก็จะเย็บทางก้นซิปขึ้นไปนะคะ อ่าก้นซิปนะคะ เราจะเย็บอ่าก้นซิปไปก่อนนะคะ ไม่ใช่เย็บอ่าด้านเอวลงนะคะเนาะเพราะเดี๋ยวผ้าจะเหลือนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่าใช้เข็มหมุดกลัดนะคะ ตามเส้นเดิมของเขาเลยนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ ช่างมือใหม่เนาะ อ่าก็จะลองดูนะคะววิธีแบบอ่าใช้ตีนผีข้างเดียวนะคะ จะเย็บง่ายนะคะ เขาจะไม่ปีนซิปนะคะเนาะ เวลาเนาก็เนาให้เขา เรียบนะคะ อย่าให้เขาย่นนะคะ ทุกคน สำหรับช่างนะคะ ช่างมือใหม่เนาะ ก็แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะกระโปรงที่ตัดใหม่หรือว่า กระโปรงแก้นะคะนะ ก็สามารถที่จะทำเหมือนกันนะคะเนาะ เราก็เย็บนะคะเย็บห่างตีนผีนะคะหนึ่งตีนผีนะคะ เราก็จะให้ซิปนะปิดนะคะปิดซิปด้วยนะคะเวลารีดเนาะ เวลาเวลาเรารูดซิปนะคะนะ ให้ให้เขา อ่าให้เขาปิดซิปอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ อ่าเราก็เย็บเย็บมาถึงก้นซิปนะคะแล้วก็เย็บนะตัดมาแบบนี้เลยนะคะก้นมันเนาะ ก้นซิปนะคะตัดย้ำให้เขานิดนึงนะคะ เวลาเขารูดเนาะจะได้อ่า จะได้มีที่กั้นไว้ตรงนี้นะคะ อ่าเย็บอ่าใช้ใช้มือหมุนเอาก็ได้นะคะเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเลยนะคะ เย็บแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ ก็ลองดูนะคะเนาะซิปกระโปรงนักเรียนนะคะตัวเรา ตัวนี้นะคะเราก็จะไม่ใส่ลิ้นนะคะเนาะกระโปรงนักเรียนไม่ต้องใส่ลิ้นนะเพราะว่านักเรียนเขาจะใส่เสื้อเข้าไปข้างในนะคะ แต่ถ้าเป็นกระโปรงของ ทั่วไปนะคะเราก็ต้องใส่ลิ้นนะคะลิ้นรองตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะนะซิปที่เหลือตรงนี้เราก็ตัดออกนะคะ เราก็เผื่อหัวด้วยนะคะเผื่อหัวไว้สำหรับมุดเข้าไปในขอบกระโปรงนะคะนะ ตัดแบบนี้นะคะ วัดให้ดีนะคะเผื่อขึ้นไปเนาะประมาณสักหนึ่งเซนก็ได้นะคะ แล้วก็ จับนะคะจับมุดเข้าไปในขอบนะคะแล้วก็ใช้จักรเย็บนะคะเย็บขอบเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเกิดตะขอนะคะถ้าเกิดว่า ดูแล้วมันเกะกะนะคะก็สามารถลอกออกได้นะคะแล้วก็ติดใหม่เนาะ นะคะเนี่ยให้เท่ากันนะคะตรงนี้เนาะรอยต่อนะคะ แล้วก็จะเย็บนะคะเย็บ จับข้างในด้วยนะคะนะให้เขามุดเข้าไปเนาะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้เข็มกลัดไว้นะคะแล้วก็ เย็บนะคะเย็บขอบนะให้เหมือนเดิมนะคะ เวลาเย็บนะคะก็ระวังด้วยนะคะเราจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใช้ตีนผีตามปกตินะคะเนาะเอาตีนผีข้างเดียวเมื่อกี้ออกก่อนนะคะเนี่ยตัวนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้ตีนผีข้างเอ่อตีนผีปกตินะคะ สำหรับเย็บเอวนะคะเนาะ เวลาตรงผ้าหนาๆก็ ใช้มือหมุนได้นะคะเวลา ที่เจอผ้าหนาๆนะคะเราก็สามารถ ใช้มือหมุนนะคะหมุนที่จักรนะคะ แล้วก็ค่อยๆเดินนะคะเนาะสำหรับเอวเอวนะคะเอวกระโปรงนะคะนะ ตรงที่ผ้าหนาๆนะคะต้องค่อยๆนะคะ ค่อยๆเดินนะคะเนาะตรงนี้อาจจะทำให้เข็มหักได้นะคะ เย็บให้เขาติดนะคะติดกันเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะไปเย็บอีกข้างนึงนะคะเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่า ซิปนะคะซิปธรรมดานะคะ ก็จะเย็บประมาณนี้เนาะแต่ตามปกติถ้าช่างตัดเองก็จะใช้ ซิปไร้รอยนะคะทุกคนเนาะ ซิปธรรมดาไม่ค่อยมีคนใช้แล้วนะคะไม่มีคนใส่แล้วเนาะ นอกจากจะเป็นกระโปรงนักเรียนนะคะเนาะก็จะใช้ซิปแบบนี้นะคะ อ่านี่นะคะ ก็จะได้แล้วเนาะซิปนะคะสำหรับซิปนะคะเนาะ อ่าเอวเขาก็เวลารูดซิปนะคะแล้วก็ใส่ตะขอนะคะก็จะเท่ากันนะคะตัวนี้เนาะเช็คให้ดีๆนะคะ จากนั้นเราก็เย็บตะขอนะคะติดให้เขาเรียบร้อยนะคะเนาะ เย็บขอบเอวนะคะเนาะ เวลาเย็บนะคะก็ถ้าเจอผ้าหนาก็หมุนนะคะใช้มือหมุนเอาเนาะ ถ้าเป็นจากอุตสาหกรรมก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะนะก็สามารถที่จะเย็บได้ทุกทุกอย่างนะคะเนาะทุกชนิดเลยเนาะ อันนี้เย็บซ้ำเฉยๆนะคะเย็บซ้ำเนาะ ได้แล้วนะคะเนาะทุกคนนะก็เก็บอ่าเก็บเสร็จได้นะคะให้เรียบร้อยนะคะเนาะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ลองเกาะดูนะคะเกาะตะขอดูนะคะแล้วก็วัดเอวดูนะคะเนาะ จะได้ตามที่เราต้องการนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะสำหรับช่างมือใหม่หรือว่าแม่บ้านนะคะที่หัดทำเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเนาะก็ ขอบคุณมากๆนะคะที่แวะมารับชมเนาะ ขอบคุณนะคะ